เดี๋ยวต้นเขาจะรวมทีเดียวไอ้ต้องฝากของไว้ให้
การรัฐวิสาหกิจ หน่วยงานทางการแพทย์ สายการบิน และพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านอีกครั้ง
ภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัย
คือตรงนั้นรถมันวิ่ง
จากเหตุการณ์อากาศยานของสิงคโปร์แอร์ไลน์เที่ยวบิน SQ321 ตกหลุมอากาศและขอลงจอดฉุกเฉินที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ที่ไหน แต่เดี๋ยวนี้น่าจะ มันพอมันวิ่งเร็วไปก็เลยไม่ได้อยู่ ตอนนี้มันเริ่มเป็นถอยไป
หลุมอากาศแล้วขอลงจอดฉุกเฉินใต้ราว
แล้วอยู่ใน
ผู้อำนวยการท่าอากาศยานจึงขอเข้าแผนฉุกเฉิน ซึ่งเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายได้เข้าสู่พื้นที่ที่เครื่องบินลงจอด
พร้อมกับการเปิดศูนย์คัดกรองและช่วยเหลือผู้บาดเจ็บข้างหลุมจอดเครื่องบินลำนี้เพื่อคัดกรองช่วยเหลือก่อนจะลำเลียงส่งโรงพยาบาลไปดูภาพซึ่งเป็นภาพการเข้าไปลำเลียงผู้คนซึ่งบินจากสนามบินฮีทโธรว์
ผมเลยไปอ่านในอินเทอร์เน็ตว่า definition ของ
นี่ฮะ
turbulence มันคือขึ้นลง ตกขึ้นตกลงได้100 เมตรไอ้นี่มัน2 กิโล เขาบอกที่เรารู้สึกสั่นๆก็คือ อยู่ประมาณ100 เมตรบวกลบ ที่บอกว่าเวลาสภาพอากาศ
เครื่องนี้แบบเสียวแย่ตก
ไอ้นี่มัน
วูบเลยไอ้นี่มันตกเหว
ไอ้นี่มันเกือบ2 กิโล แล้วก็ถามว่า พอดีมีรุ่นน้องเป็นอดีต purser ก็บอกว่าไอ้พวกนี้หลุมอากาศไม่ได้เกี่ยวกับ turbulence เจอ
ไอ้ฝรั่งที่ตาย
ถ้า turbulence มันต้องตกเร็ว
ตายเพราะหลุมอากาศ
ไอ้นี่มันวิ่งวิ่งไปมันเจอเรื่อยๆ
มันเลยกลายเป็นแซด ที่ก็
สปาย
สปายน่าจะเดิน ผ่านไวไปหน่อย ของอาจารย์ตีรถไปกี่รอบสองรอบ ผมวิ่งไปสองรอบ
ก็แล้ว
วิ่งรับแรงเกียร์เร่งแล้วหัวต่อ น่าจะเสิร์ฟกาแฟพอดีงั้นจะดูตามทางเสิร์ฟกาแฟ
โรงพยาบาลและหน่วยงานต่างๆรวมทั้งพี่น้องสื่อมวลชนครับ จากกรณีเครื่องบินของสิงคโปร์แอร์ไลน์เครื่องบิน SQ321 ขอลงจอดฉุกเฉินในกรณีที่เครื่องตกหลุมอากาศ และมีผู้เสียชีวิต และบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก ในวันที่ 21 พฤษภาคมที่ผ่านมา จากเหตุการณ์ดังกล่าว ต้องบอกว่า เป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นใน ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิของเรา สุวรรณภูมิมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมากมาย ที่จะรองรับของการประกาศแผนฉุกเฉินในวันนั้น แต่ขาดเสียไม่ได้ครับ ที่จะต้องพึ่งภาคีเครือข่ายจากทุกภาคส่วนที่จะสามารถ เผชิญกับ และรับมือกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นให้เรียบร้อย ส่งต่อผู้โดยสาร และผู้ที่ได้รับบาดเจ็บไปสู่โรงพยาบาลได้ ภาพที่ออกมาวันนั้นตั้งแต่เริ่มแรก บริษัทวิทยุการบิน นำเครื่องลงเป็น priority แรกๆเพื่อลงจอดให้เร็วที่สุด อันนั้นก็ต้องขอบคุณทางวิทยุการบินที่ช่วยดำเนินการในเรื่องนี้ ฝ่ายเกี่ยวข้องต่างๆของ ในส่วนของสนามบินก็ดำเนินการตามแผนฉุกเฉินเมื่อประกาศออกไป แต่อย่างที่ผมกราบเรียนในเบื้องต้นครับ เราไม่สามารถทำด้วยตัวเองได้แต่ขาด ทุกๆหน่วยงานที่จะเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ตำรวจพื้นที่ของสุวรรณภูมิ แม้กระทั่งตำรวจจราจร ที่สำคัญที่สุด วันนั้นเราต้องการมากที่สุดคือ รถฉุกเฉิน ต้องขอขอบคุณ ศูนย์ ประสานงานของจังหวัดสมุทรปราการนะครับที่เป็นหน่วยที่สนับสนุนในการ coordinate ระหว่างรถฉุกเฉิน ให้มาที่พื้นที่ของสนามบินสุวรรณภูมิในวันนั้นและอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ภาพการ จัดการในภาพรวม เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและรวดเร็ว สุดท้าย ได้รับความชื่นชม จากทั้งในประเทศและนานาประเทศ ตามที่เราทราบกันอยู่ในทุกวันนี้ ผมในฐานะ ตัวแทนของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ รู้สึกขอบพระคุณในทุกๆท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการช่วยกันทำงานในหน้าที่ของทุกท่านให้ เรานำพาผู้โดยสาร ส่งไปรักษาตามโรงพยาบาลได้อย่าง ทัน และปลอดภัย สุดท้ายก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการทำงาน ของ ภาคีเครือข่าย ทุกๆท่าน จะให้ความร่วมมือกับท่าอากาศยานสุวรรณภูมิอย่างนี้ต่อไป เพื่อรักษาไว้ ซึ่งมาตรฐาน ที่เราได้ ร่วมกันทำงานในครั้งนี้ให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณท่านผู้โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์โรงพยาบาลบางเสาธง โรงพยาบาลบางบ่อ โรงพยาบาลจุฬารัตน์1รวมถึงมูลนิธิร่วมกตัญญูค่ะ
การปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ หน่วยงานที่สำคัญคือโรงพยาบาลต่างๆ โรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนายแพทย์
ลำดับต่อไป
ลำดับเรียนเชิญค่ะ ลำดับต่อไป
ลำดับต่อ
ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
และอีกหนึ่งหน่วยงานค่ะ อำนวยความอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
อีกหนึ่งหน่วยงานนะคะในการอำนวยเทพ บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัด ขอเรียนเชิญค่ะ
ในส่วนการประสานงานสายการบิน
และภาคพื้นบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ในส่วนนิติเวชขอเรียนเชิญ พันตำรวจเอก ประภาสมั่งคั่ง รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ลำดับต่อ และขอให้ท่าน
พูดนะครับ
405ยังไม่อยู่เลย
ต้องกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนอย่างนี้นะครับ ว่าแผน ฉุกเฉินของท่าอากาศยานเนี่ยจะมีทั้งหมด 13 แผน วันนั้นเป็นแผนบทที่ 3 คือการเกิดเหตุในอากาศยาน เพราะฉะนั้นทุกๆท่าอากาศยานเนี่ยจะต้องดำเนินการตามแผน 13 บทนี้ซึ่งเป็นสากล นะครับแต่ท่าอากาศยานไหนเพราะอยากจะให้เรา ช่วยเข้าไปแนะนำหรือ ร่วมกันไปอบรมให้เนี่ยเราพร้อมนะครับแต่ยืนยันนะครับว่าแผนอันนั้นเป็นแผนสากลซึ่งทุกท่าจะต้องมีรองรับอยู่แล้วครับ
เรียบร้อยครับ